ฮ่า พอเขาเหลือ 10 คนก็ไม่ค่อยชินใช่ไหมล่ะ ปกติตัวเองเหลือ 10 คนไง ก็เลยดูขรุขระนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เอาชนะมาได้ 2-0 ไม่ลุ้นไม่เสียวไม่เยี่ยวเหนียวไม่ใช่ลิเวอร์พูลครับ และนี่คือ 4 ประเด็นหลังเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับทำพวกเราลุ้นกันตัวโก่งเลย จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ติดตามได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือ คัดเน้นๆ เฟ้นแต่เมล็ดมันๆ ได้ลองแล้วจะไลค์แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบาย ต่อที่ 2 มอบส่วนลด 15,000 บาท และต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กลับมาแล้วนะครับ คิดถึงทุกคนมากเลย คิดถึงการทำคลิปสุดๆไปเลยนะครับ แต่ว่าแม่ ชนะทั้งทีเนี่ยก็ไม่ดันมีประเด็นให้มันแบบคึกโครมหน่อยคนทำคอนเทนต์จะได้ดีใจ <laughs> ก็เป็นการชนะที่ถ้าดูสกอร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะง่ายๆนะครับ 2-0 แบบสบายๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเกมการแข่งขันเนี่ยก็ต้องถือว่าเราเองก็ออกสตาร์ทได้ไม่ได้แบบหวือหวามากนักครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวกับการที่ได้ 3 แต้มมา เพราะว่าเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่ามันมีความเข้มข้นมีความดุเดือด แล้วก็มี 1 ใบแดงเกิดขึ้นด้วยนะครับอ่ะนั่นคือภาพรวมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงทีละประเด็นครับ แต่ก่อนจะไปไล่เรียงประเด็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆครับ หลายคนเข้ามาดูคลิป 60% ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยแล้วกัน ผมอยากไปให้ถึง 150,000 Subscribe ก่อนสิ้นปีนี้ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เริ่มมาที่ประเด็นแรกเลยนะครับ นี่คือเกมหนักหลังทีมชาติครับ นี่เป็นเกมที่ 8 แล้วครับที่ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นเป็นคู่แรกหลังทีมชาติ นับตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เป็นต้นมาครับ คือพูดง่ายๆคือสภาพร่างกายของนักเตะเนี่ยน่าจะหนักกว่าหลายทีมไม่ใช่น้อยครับ แล้วต้องมาเล่นในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการระมัดระวังไม่ให้มีการบาดเจ็บก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน เกมนี้ครับคล็อปจัด 11 ตัวจริงในรูปแบบที่เราอยากเห็นมากที่สุดครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแนวรับเป็นเทรนต์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นฟานไดกับโกนาเต้ครับและซิมิกาก็ทำหน้าที่แทนร็อบโบที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแดนกลาง 3 คนเนี่ยนะครับเป็นแดนกลางที่หลายคนเชียร์รวมถึงผมเองด้วยครับนั่นคือแม็กอลิสเตอร์โซโบสไลและกาเบนเบสที่ประเดิมลงสนามเป็นตัวจริงครับแดนหน้าครับเป็นดีอาร์สโชตาและซาลาเริ่มเกมมาครับเป็นลิเวอร์พูลที่ครองบอลได้เยอะกว่าแต่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับกลับได้ลุ้นก่อนจากคาเวิร์ดลาวินแต่ว่าก็หม่งมาเข้าซองอาริซอนรับสบายๆนะครับหลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลก็ครองเกมบุกเข้าใส่ตลอดแต่ว่าปัญหาคือมันหาจังหวะจบไม่ได้ครับเพราะว่าแนวรับของเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่ายิงกันได้ดีมากๆพอบอลเข้าไปในกรอบไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องอาศัยการยิงไกลแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดบล็อกแล้วก็ยิงออกไปเองครับจนกระทั่งนาทีที่ 37 ครับเกมนี้มีจุดเปลี่ยนครับเมื่อแอชลียังครับโดนใบแดงจากจังหวะที่ไปเสียบใส่ลุยดีอาร์สทำให้ผู้ตัดสินในเกมนี้แจกใบเหลืองที่2ครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปลิเวอร์พูลตอนนี้กลายเป็นทีมที่มีตัวผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่ชินเลยครับและพอเอเวอร์ตันเหลือ 10 คนแน่นอนว่า park the bus สุดๆเลยล่ะครับคืออุดแบบอุดไม่รู้จะอุดยังไงเลยอ่ะ ก็เจาะยังไงก็เจาะไม่ได้ครับสุดท้ายจบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 เริ่มครึ่งหลังเอเวอร์ตันก็เหมือนเดิมครับเล่นเกมรับเต็มกำลังครับลิเวอร์พูลก็พยายามจะโหมเข้าใส่ตลอดถึงขั้นที่คล็อปเนี่ยต้องถอดซิมิกาที่เป็นกองหลังออกแล้วส่งตัวรุกอย่างนุนเยสและเอลเลียตลงไปเพื่อหาจังหวะทำประตูเพิ่มสุดท้ายครับเราก็มาได้จุดโทษจากจังหวะที่ดิอาร์ตเลี้ยงจี้เข้าไปก่อนจะเปิดบอลไปโดนมือของไมเคิลคีนที่กางออกมาตอนแรกผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย VAR เช็คแล้วก็ให้เป็นจุดโทษก่อนที่ซาร่าจะยิงเข้าไปไม่เหลือครับนำ 1-0 ในนาทีที่ 75 ช่วงท้ายเกมครับลิเวอร์พูลก็พยายามที่จะโหมบุกต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายมาได้ประตูปิดกล่องนะครับจากจังหวะที่นุนเยสนั้นไหลต่อให้ซาร่ายิงเข้าไปสวยสดงดงามครับลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนได้เพิ่มครับแล้วก็มีทั้งหมด20คะแนนแล้วในเวลานี้เกาะกลุ่มอยู่บนหัวตารางนั่นเองครับ recap ภาพรวมของเกมไปเสร็จแล้วนะครับขอชื่นชมไปที่แดนกลางของเราครับไปในที่2แดนกลางที่ไหลลื่นเกมที่แล้วกับไบรตันนะครับเราได้เห็นแดนกลางชุดใหม่อย่างกาแบนแบชโซบอสลาและแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้นานมากนักครับแต่ว่าในเกมนี้ครับเราได้เห็น3คนลงเล่นพร้อมกันถึง60นาทีบอกเลยว่ากลางชุดนี้ไหลลื่นแบบสุดๆครับนี่คือแดนกลาง3คนที่สามารถพลิกบอลหรือว่า transition บอลกันได้ทุกคนจังหวะได้บอลหลายครั้งเนี่ยนะครับพวกเขาก็สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมและมีการหมุนเปลี่ยนเวียนกันเล่นในตำแหน่งต่างๆด้วยบางจังหวะโซโวลงไปต่ำแม็กกาดันขึ้นสูงก็ถือเป็นการเล่นที่มีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีเยี่ยมครับการเป็นแบบนี้คือครั้งแรกครับที่เขาลงเล่นในฐานะตัวจริงของทีมในเกมลีกนะครับต้องบอกว่าตลอด60นาทีในสนามเนี่ยผลงานเข้าตาครับมีจังหวะพลิกบอลสวยๆและคอยซ้อนให้กับเพื่อนได้อย่างดีเยี่ยมการจ่ายบอลในเกมนี้เขาพลาดแค่ครั้งเดียวตลอดทั้งเกมครับเลี้ยงบอลสำเร็จ 100% tackle ชนะ1ครั้งและดักตัดบอลได้3ครั้งครับนี่คืออีกหนึ่งคนที่ผมบอกเลยว่าเคอร์ติสโจนเอ๋ยพักนานๆก็ได้ลูกอยากเห็นกราเฟนแบร์ชลงเล่นบ่อยๆครับแม็กอลิสเตอร์เองนะครับต้องบอกว่าแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดในการเล่นเป็นตัวต่ำที่สุดในแผงมิดฟิลด์นะครับแต่เขาก็ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อมีจังหวะที่ออกบอลไม่โอเคอยู่บ้างครับแต่ที่เหลือก็ไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับจังหวะการทำเกมรุกในเกมนี้เขาก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกันแล้วก็มีจังหวะยิงไกลที่หวังผลได้ด้วยสถิติเกมนี้ครับจ่ายบอลสำเร็จ 89% key pass 3 ครั้ง tackle ชนะ2จาก6ครั้งดักตัดบอลได้1ครั้งก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเกมรับไม่ใช่เรื่องที่เจ้าตัวถนัดแต่ก็ในเกมนี้มันไม่ได้โดนทดสอบอะไรมากนักก็ถือว่ายังพอเอาตัวรอดไปได้ก็เป็นแม็กก้านี่แหละครับที่ณเวลานี้เล่นได้ดีที่สุดในตำแหน่งหมายเลข6นะครับคนสุดท้ายครับโซบอสไลน์ที่ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับคือเอาง่ายๆคือแบบมึงเก่งมากอะเก่งแบบเก่งจริงๆอะเป็นนักเตะที่แบบมึงคุ้มสัสๆแต่กูลืมไปเลยว่าซื้อมา60กว่าล้านอะคือทุกๆเกมในซีซั่นนี้มันจะต้องมีชื่อของโซบอสไลน์ติด1ใน3นักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดอยู่เสมอครับอย่างเกมวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เราเพลิดเพลินไปกับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับในเกมนี้ครับเขาเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมให้กับทีมน่าจะมากที่สุดด้วยครับจาก4 key pass นะครับซึ่งมากที่สุดในเกมเอาตัวรอดในพื้นที่ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและทำได้หลายครั้งด้วยและทำให้จังหวะเหล่านั้นเนี่ยนะครับกลายเป็นเกมรุกให้กับทีมได้วันนี้เจ้าตัวมีโอกาสสับไกลยิงจากระยะไกลหลายครั้งนะครับแต่ว่าน่าเสียดายมากๆที่เรดาร์ทำงานได้ไม่ดีพอนกตายไปหลายตัวเหมือนกันส่วนใหญ่ก็คือยิงหลุดออกไปเองนะครับสถิติของโซบอสไลน์ในเกมนี้ครับสร้างโอกาสได้มากที่สุดในเกมดาร์บี้4ครั้งครับผ่านบอลสำเร็จ 93% จ่ายบอลยาวสำเร็จ3ครั้งคอสบอลสำเร็จ2ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง1ครั้งดวลเอาชนะคู่แข่ง3ครั้ง tackle ชนะ2ครั้งเอาบอลกลับมาครองได้5ครั้งและนี่คือแดนกลางชุดใหม่ของหงแดงที่ใช้คำว่าแดนกลางยุค 2.0 ที่ค่อนข้างไฉไลกว่าเดิมพอสมควร โดยเฉพาะในเกมรุกครับ แต่สิ่งที่แดนกลางยุค 2.0 ยังขาด คือความ balance และความสมดุลในแดนกลางครับ พวกเขาเล่นเป็นแต่เกมรุกนะครับ แต่ว่าเกมรับเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามที่พวกเขาทั้ง 3 คนต้องคอยช่วยกันเล่น และคอยช่วยกันเอาตัวรอดให้ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ถ้าทำได้เนี่ยนะครับ นี่จะเป็นแดนกลางที่ผมบอกเลยว่าเต็มไปด้วยพลังงาน และลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นดนตรีเฮฟวี่เมทัลอีกครั้งแน่ๆครับ พูดถึงนักเตะที่เล่นดีไปแล้วนะครับ ส่วนนักเตะที่ค่อนข้างจะฟอร์มหลุดลุ่ยหายไปพอสมควรนั่นคือซิมิกาสนั่งจนฟอร์มหายไปเลยครับ ด้วยการหายไปของโรโบซึ่งมันมาจากอาการบาดเจ็บที่คาดกันว่ากว่าจะกลับมาได้ก็คือปีใหม่นู่นเลยนะครับ นั่นหมายความว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับเราจะไม่มีนักเตะตัวจริงที่ฟอร์มคงเส้นคงวาที่สุดคนหนึ่งของทีมไปอย่างยาวนานเลย และหน้าที่ของคนที่ต้องมาแบกรับก็คือซิมิกาสนั่นเองครับก็ว่ากันตรงๆนะฮะหลังๆเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่เราคาดหวังเอาไว้ และเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งครับที่เขาทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับร็อบโบก็ชัดเจนว่าเขายังไม่ดีพอนะครับแน่นอนนะครับว่าแต่ก่อนทุกครั้งที่ซิมิกัสมีโอกาสเนี่ยเขามักจะทำผลงานได้ดีเสมอจนเราก็คิดว่าเขาอาจจะกดดันร็อบโบได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ค่อยๆหายไปครับเมื่อเขาได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงเรื่อยๆ จนต้องบอกตามตรงว่าไอการนั่งตบยุงอยู่ข้างสนามเนี่ยฟอร์มของเขามันก็หายไปด้วยเยอะพอสมควรเลย ในเกมนี้ครับช่วงแรกเขาดูมีความตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าเล่นแปลกๆครับเหมือนกับว่าไม่มีสมาธิด้วยระบบของทีมที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักอะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะครับอาจจะสับสนในเรื่องของการยืนตำแหน่งและการเล่นจนคล็อปเนี่ยต้องเรียกไปติวให้เห็นกันเลยนะครับซึ่งก็ดีขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเล่นกับเอเวอร์ตันที่ต้องถอยลงไปเล่นเกมรับเพราะว่าเหลือคนน้อยกว่าซิมิกัสก็เลยมีโอกาสในการเล่นเกมรุกมากขึ้น ซึ่งก็ดูจะเป็นของถนัดของเขานะครับเขาพยายาม cross บอลแต่ว่าวันนี้ซิมิกัส cross บอลไม่ค่อยดีนะครับน่าเสียดายมากๆในหลายต่อหลายครั้งที่มันแบบควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับสุดท้ายครับคล็อปก็เลยตัดสินใจเติมเกมรุกก็เลยถอดซิมิกัสออกไปเพราะว่าในแง่ของความสำคัญในเกมรุกเนี่ยเทนมีมากกว่าเขานะครับซิมิกัสต้องปรับต่อไปครับสถิติของเจ้าตัวในเกมนี้จ่ายบอลสำเร็จเพียง 80% key pass 1 ครั้งเคลียร์บอลได้ 1 ครั้งมีแค่นี้จริงๆครับแค่นี้เลยครับก็หวังว่าซิมิกัสจะปรับตัวกับระบบใหม่ในตอนนี้ได้แล้วก็เร่งพัฒนาตัวเองดึงฟอร์มการเล่นก่อนที่จะนั่งยาวกลับมาให้ได้เพราะว่ามันชัดเจนมากว่าเขาจะกลายเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนร็อบโบเกือบ 2-3 เดือนเลยครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับเราต้องให้กำลังใจซิมิกัสกันมากๆแล้วหวังว่าเขาจะกลับมาได้โดยเร็วนะครับประเด็นสุดท้ายครับกำเนิดคู่หูนุนเยสซาร่าครับถ้าคู่หูคนก่อนของซาร่าคือซาดิโอมาเน่งั้นคู่หูคนใหม่ของซาร่าในยุคลิเวอร์พูล 2.0 ของคล็อปก็คงเป็นคนอื่นไม่ได้ นอกจากน้องชายสุดที่รักอย่างดาร์วินนูนเยสครับเพราะเคมีของ2คนนี้ดูจะเข้าขากันดีซะเหลือเกินครับนุนเยสในซีซั่นนี้ต้องบอกว่านี่คือคนที่พัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดจากซีซั่นก่อนไม่ใช่คนที่เก้ๆกังๆเหมือนเดิมละแต่แทบทุกจังหวะของการเล่นของเจ้าตัวเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับแนวรุกของทีมได้ตลอดเวลาและยิ่งได้ลงเล่นพร้อมกับซาร่านะครับเขาก็ดูจะเข้าขากับพี่ใหญ่ในเกมรุกมากยิ่งขึ้นไปอีกสัมผัสได้ว่าซีซั่นนี้กับซีซั่นที่แล้วนุนเยสมีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับเขาดูมั่นใจขึ้นแข็งแกร่งขึ้นจังหวะสุดท้ายก็เด็ดขาดมากขึ้นทั้งการสร้างสรรค์และการจบสกอร์อย่างในเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังก่อนจะแอสซิสต์ให้ซาร่ายิงฝังเข้าไปและนี่คือตัวเลขของเขาตลอดเวลาแค่ 28 นาทีในสนามครับลงเล่น 28 นาทีสัมผัสบอล 18 ครั้งจ่ายบอล 12 ครั้งสำเร็จ 8 ครั้ง key pass 1 ครั้งสร้างสรรค์โอกาสสำคัญ 1 ครั้งจัดไป1แอสซิสต์แท็กเกิลชนะ 100%โอกาสยิง 1 ครั้ง ตรงกรอบ 1 ครั้งครับแน่นอนนะครับมันอาจจะไม่ได้มีสกอร์ครับแต่ทุกการเล่นของเจ้าตัวในเกมนี้ต้องบอกว่ามีประโยชน์กับทีมมากๆแล้วก็เป็นคนที่เล่นได้ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับไม่ใช่กองหน้าที่จ้องแต่จะยิงเองอย่างเดียวนะครับอย่างจังหวะที่ได้ประตูที่2เนี่ยเขาก็ลากบอลมาครึ่งสนามแล้วก็ดึงจังหวะจนซาร่าอยู่ตำแหน่งที่ดีที่สุดก่อนจะถวายพานให้พี่ใหญ่ยิงเข้าไปแบบง่ายๆเลยครับนี่เป็นแอสซิสต์ที่ 8 ที่เขาทำได้ในสีเสื้อลิเวอร์พูลนะครับที่สำคัญกว่านั้นคือแอสซิสต์ทั้ง 8 ลูกเขาจ่ายให้คนคนเดียวกันนั่นคือโมเมดซาร่าครับซึ่งซาร่าในเกมนี้ครับต้องยอมรับว่าไม่ได้ดีมากนักกับจังหวะการดวลตัวต่อตัวกับมิโคเลนโกของเอเวอร์ตันแต่พอมีการจบสกอร์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่เราไว้ใจได้เสมอนะครับตอนนี้ซาร่ามีสถิติยิงในแอนฟิลด์ไปแล้วกว่า 105 ประตูแซงทั้งเจอราร์ดและเซอร์เคนนี่ดากริชและเขาก็ยังทำสถิติมีส่วนร่วมกับประตูที่แอนฟิลด์ไปแล้ว 13 นัดติดต่อกันคือยิงได้ 12 นัดและมี 1 นัดที่ทำแอสซิสต์ได้นะครับด้วยวัย 31 ปีของซาร่าในซีซั่นนี้นะครับตัวเขายังคงสุดยอดครับลงไป 9 นัดจัดไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นี่คือแนวรุกที่เรายังไว้ใจในตัวเขาได้อยู่เสมอนะครับแล้วเราก็หวังว่าจะเห็นคู่หูนุนเยสซาร่าทำประตูถล่มทลายให้กับทีมได้ในซีซั่นนี้เพิ่มมากขึ้นไปอีกครับและนี่คือทั้งหมดของเกม Merseyside Derby คิดยังไงกับแมตช์นี้บ้างใครคือ Man of the Match สำหรับคุณครับลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับผมก็บอกเลยว่าผมก็เลือกยากครับคือเวลาจะพูดถึง Man of the Match เชื่อไหมมันจะต้องมีชื่อโซโบเข้ามาตลอดเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทุกๆนัดที่ลงเล่นมันจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับก็อยากเห็นแม็กอลิสเตอร์ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่ถนัดนะแต่ก็พอได้เห็นการเป็นแบชเล่นนะก็ แอบลุ้นว่าแม็กอลิสเตอร์อาจจะปรับตัวกับตำแหน่งหมายเลข6ได้ในเร็ววัน แล้วขอให้เขาโดดเด่นกับตำแหน่งนั้นได้สักทีเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆก็เป็นคนสำคัญของทีมนะครับมีประโยชน์มากๆในการที่จะเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกแต่อย่างที่เราได้กล่าวไปนะครับทั้ง3คนทั้งกราเวนเบิร์ตโซโบสไลแล้วก็ทางด้านของแม็กอลิสเตอร์เนี่ย DNA เขาอะคือตัวรุกทั้งหมดเลยครับคือเป็นคนที่มี vision ในการเล่นเกมรุกที่ดีแต่ว่าการอ่านเกมในการเล่นเกมรับอะพวกเขาทั้ง3คนทำได้ไม่ดีซึ่งก็ต้องทดแทนกันไปด้วยการช่วยเหลือกันนั่นแหละครับก็หวังว่าในตลาดหน้าหนาวนะครับเราจะมีเซอร์ไพรส์ดึงนักเตะกองกลางตัวรับที่คล็อปคาดหวังว่าจะเอามาแล้วเล่นนะครับไม่ได้เอามาแล้วนั่งเนี่ยมาสักทีนะครับก็คาดหวังแบบนั้นเพื่อนๆคิดไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากรายการเจาะตลาดสาขาหงส์ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับการอัปเดตข่าวตลอดทั้งสัปดาห์ฝากกดไลค์กดแชร์และสำคัญที่สุดกด Subscribe กด Follower ให้ด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ